บางคนเขายืนด้วยตัวเองไม่ได้จริงๆ ก็คงต้องพึ่งพิงกันไป แต่ถ้าวันไหนเขายืนได้เมื่อไร เราก็คงจะได้อาศัย พึ่งพาซึ่งกันและกันนะโยม เห็นเจ้ากระถิกน้อย ไม่ทราบว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้นะพระประเสริฐเก็บมานะไปเยี่ยมพระประเสริฐที่วัด ท่านก็บอกว่าเนี่ยเจอมาเนี่ยสภาพแบบนี้เลย งอหงิกงอหงายอยู่แบบนี้ กลิ้งกระโลโทอยู่แบบนี้ อยู่ข้างทาง คือเหมือนกับเส้นเสียประมาณนั้น ยืนไม่ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็เดินไม่ได้ด้วยนะท่านก็เก็บมาอุปการะไว้ อาตมาก็นึกว่าบางคนในโยมเขายืนด้วยตัวเองไม่ได้จริงๆ แล้วก็พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันไปนะก็คงต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน แต่ถ้าวันไหนเขายืนได้เมื่อไรก็คงต้องได้อาศัยซึ่งกันและกันบ้าง ทีเขาทีเราเนี่ยสำคัญ อาตมาก็นึกถึงคำนี้ต่อไปว่ามันก็ตัวใครตัวมันนะ ในเมื่อสังคมนี้มันเป็นสังคมของความเป็นตัวใครตัวมัน ก็มันเอาคำนี้มาใช้ซะเลยว่าตัวของคุณ คุณก็ใช้ความเพียรในความพยายามของคุณไป พยายามยืนให้ได้นะ พยายามนะ แล้วฉันก็ตัวใครตัวมัน ตัวฉันก็ส่วนตัวฉัน ฉันก็สร้างบุญของฉันด้วยการช่วยเหลือคุณไป ฉันก็สร้างบุญของฉัน คุณก็สร้างบุญของคุณ ด้วยการพยายามของคุณ ใช้ความพยายามของกันและกันนะร่วมมือร่วมใจกัน เป็นความพยายามที่ต้องใช้คำว่าก็ตัวคุณตัวคุณ ตัวฉันก็ตัวฉัน ฉันก็สร้างบุญคุณก็สร้างบุญ บางคนเขายืนด้วยตัวเองไม่ได้จริงๆ ก็คงต้องพึ่งพิงกันไป วันไหนเขายืนได้เมื่อไรก็คงจะมีโอกาสได้พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะโยม ช่วยเหลือกันไว้ในเฉพาะช่วงโควิดแบบนี้เป็นช่วงของการมีโอกาสได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันจริงๆนะก็ขอให้ทุกท่านได้บุญได้บารมีในแต่ละวันแต่ละวันนะทำอะไรเป็นบุญได้ก็รีบๆทำเวลาของชีวิตมีน้อย เจริญพร